สวัสดีครับ เอาอะไร กันหนักหนา บ้าอำนาจ จะมัวเมาเขาขลาด ไปถึงไหน โลกธรรมนำชี้ช่อง ส่องทางใจ ให้รู้ทุกข์อย่างเข้าใจไม่หลงทาง เมื่อมียศ หลงยศก็หมดค่า ไม่ลืมหูลืมตาจนหม่นหมาง ยิ่งเพิ่มพูนความอยากไม่ปล่อยวาง เพราะโดนเส้นใยบางๆขวางสายตา มีลาภหลงลาภก็หยาบกร้าน ไม่ยนยินศีลทานจนเป็นจนบิ่นบ้า พอมีสุขหลงสุขหลงหูตา มีสรรเสริญเลยลืมว่าน่าทบทวน ยามมียศ มีถา บรรดาศักดิ์ ไม่รู้จัก ใช้มันก็ผันผวน ยศอำนาจถ้าใช้เป็นเล่นตามควร ถึงผลคูณ สมบูรณ์ถ้วน ในรายทาง หากวันใดไร้ยศ สิ้นอำนาจ ทั้งมวลมิตรข้าทาสต่างเมินหมาง ก็คือผลที่ตนก่อจากเส้นบาง มันไม่จางแต่จะหนาจนน่ากลัว คำคมว่ายามขึ้นก็อย่าหลง ตอนยามลงจะสบายไม่ปวดหัว เป็นพื้นฐานกฎแห่งกรรมที่พ้นตัว ทั้งดีชั่วที่ตัวก่อรอไม่นาน ครูเล็กลำปางวรกร ออนไลน์ เงินกับเวลา มันต่างค่ากัน เงิน มีอยู่ในกระเป๋าเท่าไหร่เราก็ยังรู้แต่เวลาที่เหลืออยู่ เราไม่รู้เลยว่า มีมากน้อย แค่ไหน หากที่ฝ่ามือ ไม่มีแผล บุคคลก็ใช้ฝ่ามือนำยาพิษไปได้ เพราะยาพิษจะไม่ซึมเข้าไปยังฝ่ามือ ที่ไม่มีแผล แต่ถ้าฝ่ามือมีแผล พิษนั้นก็จะเข้าสู่ร่างกาย เหมือนบาป ไม่มีแก่ผู้ไม่ทำบาป ฉะนั้น เพราะนั้นขอให้ พวกเราร่วมกันพร้อมใจกันทำบุญนะครับ